สวัสดีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ จะมาขายของนะครับ <laughs> แต่ว่าก่อนจะมาขายของนั้นพามาดูก่อน พามาดูตัวอย่างสินค้าก่อน <laughs> พอดีหลายท่านนะครับ ถามเข้ามานะครับว่าเมล็ดพันธุ์อีลอกนะครับ เมล็ดพันธุ์อีลอกมีไหมช่วงนี้นะครับ ก็อยากจะบอกว่ามีอยู่นะครับ มีอยู่สามชุดนะครับ แต่ไม่ใช่อีลอกพวกนี้นะครับ ไอตัวนี้บ้านผมเลือกเอ่อพวกอะไรล่ะ อีลอกนะอีลายนะครับ อีลอก ตัวนี้ สายพันธุ์พวกนี้นะครับ ที่สวนผมเนี่ยจะมีสองสีนะ ใหญ่เต็มที่ใหญ่เหมือนกัน ใหญ่เท่าครึ่งแขนเหมือนกันนะครับ เวลาเขาใหญ่เต็มที่สูงระดับหัวเราเหมือนกัน อันนี้ต้นไซส์นี้นะครับ พวกนี้สามปี ก็กำลังออกดอก สายพันธุ์นี้ สีออกดำเนาะ อีกสายพันธุ์หนึ่งจะต้นสีออกขาวนะครับ เดี๋ยวผมเดินดูก่อน อยู่โซนไหน นี่นี่อีกสายพันธุ์หนึ่งจะเป็นต้นสีขาวแบบนี้นะครับ สองแบบที่สวนผมนะครับ ตรงนี้ถ้าโตเต็มวัยเนี่ยต้นสูงใหญ่เหมือนกัน แต่ไม่ได้สูงมากนะครับ สูงระดับไหล่ระดับหัว ก็โตขนาด สองนิ้วเนี่ยได้ต้นใหญ่ๆนะครับ พวกนี้เนี่ยกำลังออกดอกนะครับ ฤดูนี้ไม่มีเมล็ดนะครับ สายพันธุ์นี้กำลังติดเมล็ด อ่า นะครับ กำลังติดเมล็ดนะครับ ออกดอกติดเมล็ดอยู่ พวกนี้นะครับ แล้วเมล็ดเขาเนี่ยจะไปสุกช่วงช่วงหนาว ช่วงฤดูหนาวนะครับ ช่วงฤดูหนาว ปลายฝนต้นหนาวนี่ก็เริ่มสุกแล้ว แล้วก็กระจายกันค่อยๆสุกทยอยสุกไปยันปลายหนาวนะครับ กลางกลางหนาวปลายฤดูหนาวนะครับ แล้วในฤดูหนาวเนี่ยเมล็ดพันธุ์เขามีระยะฟักตัวนะครับ สายพันธุ์พวกนี้มันฟักตัว มันมีระยะฟักตัวนะครับ มันเพาะไม่งอกในฤดูหนาวนะครับ ถ้าจะเพาะเราต้องผ่านฤดูหนาวไปก่อน ไปถึงเดือนมีนานะครับ ให้อากาศร้อนก่อน ถึงจะเพาะงอกนะครับ สายพันธุ์พวกนี้ แต่ที่เห็นเนี่ยสามซองนี้นะครับ อ่ะ ใครเร็วใครได้นะครับ ผมแบ่งไว้เพาะแล้วประมาณสองร้อยเมล็ดนะครับ ส่วนตัวของผมนะครับ นี้ซองละร้อยเมล็ดนะครับ แถมสิบเมล็ดนะครับ หนึ่งชุดนะครับ มีแค่สามชุดนะครับ เพราะว่าผมเก็บมาได้ แบ่งใส่ซองเนี่ยได้สี่ชุด แต่ว่ามีท่านหนึ่งเอาไปแล้วชุดหนึ่งนะครับ ส่วนผมก็เพาะลงดินไปแล้ว เพราะว่าผมจะใช้ขยายพันธุ์ในสวนนะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือสายพันธุ์อีลอกที่เขาเรียกว่าอีลอกหางควายนะครับ อีลอกหางควาย อีลอกหางควายเนี่ย หรือว่าเขาเรียกว่าอีลอกคันหอกนะครับ ลองไป search ในเน็ตดูเพิ่มเติมนะครับ มันเป็นสายพันธุ์อีลอกที่หาค่อนข้างยากนะครับ ผมไปในป่าเนี่ย เดินป่านานๆทีจะเจอสักต้นสองต้นนะครับ ลักษณะใบอ่าเดี๋ยวผมพามาดูที่สวนผมได้ต้นเล็กๆมันมาปลูกสี่สาห้าต้นนะครับ <coughs> ลักษณะใบเขาจะประมาณนี้นะ อีลอกสายพันธุ์นี้ เป็นสร้อยๆแบบนี้นะครับ อันนี้ต้นเล็กเขานะครับ ได้ต้นเล็กเขามาปลูก หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้น ห้าต้นนะครับ ได้ประมาณนี้ ต้นใหญ่เขาเนี่ย มันสูงท่วมหัวไปเลยนะครับ มันมันยาวเหมือนหอกเลยอะ แล้วความใหญ่มันเนี่ย มันก็ประมาณสองนิ้วมือเรา แต่มันใหญ่ ค่อนข้างใหญ่กว่าอีลอกพันธุ์ธรรมดาที่ผมมีนะครับ ใหญ่แล้วก็ยาว แล้วลักษณะพิเศษของเขาอีกอย่างหนึ่งคือช่วงที่แทงขึ้นมาเนี่ย มันจะแทงช่อดอกก่อนนะครับ ตั้งแต่ มีนาเมษาฝนเริ่มมา เขาแทงช่อดอกขึ้นมาก่อนเลย ยาวมาก ทรงดอกก็คนละอย่างกันกับแบบนี้นะครับ ทรงดอกของอีลอกคันหอกหรือว่าอีลอกหางควายเนี่ย เขาจะเป็นกรวยหุ้มตรงนี้ ทรงดอกต่างกันเลย ก็ลองไปค้นเพิ่มเติมนะครับ ทรงดอกต่างกัน เมื่อมันแทงดอกออกมาก่อนนะครับ มันจึงมาสุก มันจึงมาสุกนะครับ มันจึงมาสุกก่อนเขา มันเริ่มสุกตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ เดือนที่แล้ว ก็มีหลายท่านถามเข้ามา ผมก็ไม่กล้าขายไปที่แรก เพราะว่าผมกลัวมันจะมีระยะฟักตัวเหมือน อ่า อีลอกพวกนี้หรือเปล่า อาจจะต้องผ่านฤดูหนาวก่อนหรือเปล่า ผมก็ทดลองเพาะดูก่อนนะครับ เพาะดูเอ้ยมันงอกนะครับเนี่ย หลายเมล็ดมีตุ่มตาเริ่มงอกแล้วนะครับ คือท่านไหนสั่งไปเนี่ย ผมแนะนำให้เพาะใส่ กระมังหรืออะไรก็ได้ หรือจะถุงเพาะชำถุงละ สองสาม เมล็ดก็ได้ เพาะไว้ก่อน ปีหน้าค่อยไปปลูกลงดินนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างหายาก ของผมก็เพาะไว้อย่างดีเลยนะ กำลังงอกกัน มันสุกช่วง ช่วงนี้ ช่วงกลางฝนตั้งแต่เดือนที่แล้ว มันทำให้มันเพาะงอกตั้งแต่ช่วงนี้เลยนะครับ แล้ว ด้วยความที่ว่ามันสุกไม่พร้อมเขาเนี่ย ผมไปเจอนะครับ เจอบนภูเขามา ผมก็ทำแผนที่หมุดหมายไว้ พอขึ้นไปเอาเนี่ย มันก็อย่างว่านะครับ มันเราก็ไปไม่ทัน เมล็ดมันก็โดนนกต่างๆ กินไปครึ่งฝักแล้ว นะครับ แต่ละฝักนะครับ เหลือ เหลือไม่ถึงครึ่งฝักอะ แต่ละฝักนะครับ ได้มาสี่สาห้าฝักนะครับ ฝักละนิดละหน่อยนะครับ เมล็ดมัน มันโดนกินไปเยอะ ของหายากนะครับ ส่วน ท่านไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ คอมเมนต์แล้วกันนะครับ มีแค่สามชุดนะครับ เหลือแค่สามชุด ส่วนอีลอก อีลายพวกนี้นะครับ สายพันธุ์ของสวนผมเนี่ย ท่านไหนสนใจก็รอไปนู่นแหละ ช่วงกลางๆฤดูหนาวเป็นต้นไปนะครับ น่าจะเริ่มมีขาย ส่วนหัวพันธุ์ของผมก็ไม่ได้ขุดแล้วนะครับ ช่วงนี้เพราะว่า ถ้าขุดไปเนี่ย ต้นมันชำไม่ได้นะครับ มันก็จะตายนะครับ คือช่วงหนึ่งนะครับ ก็มีขุดแบ่งหัวพันธุ์ไปให้หลายท่านนะครับ คือ เราเอาหัวพันธุ์ออกไปเนี่ย ต้นมันยังปลูกได้นะครับ แต่ว่าปีถัดไปมันก็จะต้นเล็กลง เพราะว่ามันจะสร้างหัวใหม่ได้เล็กนะครับ ก็ท่านไหนสนใจหัวพันธุ์ก็คงต้องรอเป็นปีหน้าแล้วก็ เมล็ดพันธุ์ก็คง เป็น นู่นแหละ กลางหนาวปลายหนาวนะครับ ต้นพันธุ์นะครับพวกนี้ พวกนี้ก็ผมว่า สิบต้นสิบกว่าต้นนะครับแกงอิ่มแต่ว่าไซส์นี้ผมไม่ค่อยได้เก็บไปทำอาหารแล้วมันมันถือว่าเล็กอยู่ ไซส์เล็กอยู่กำลังติดฝักส่วนใหญ่เอาพวกต้นใหญ่ๆเนาะไปทำ ไซส์นี้ถือว่าเล็กอยู่ ส่วนถ้าเป็นอีลอกคันหอกหรือว่าอีลอกหางควายเนี่ย บางพื้นที่เรียกอีลอกหางช้างเนาะ ด้วยความว่ามันสูงใหญ่ท่วมหัวเลยแหละ คือผมไปเจอฝักมันเนี่ย ที่บนภูเขานะครับ ท่วมหัวเลยนะคือแบบโอ้โหสูงใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่กว่าสองนิ้วมือผมอะสูงลิบเลยอะ คือก้านเดียว เอาก้านดอกมันก้านเดียวหรือว่าลำต้นมันก้านเดียวเนี่ยแกงอิ่มเลย <laughs> คือแบบปลูกได้สักสักร้อยต้นเนี่ยโอ้โหมีกินมีกินแบบโอ้โหสุดยอดเลยแหละเพราะว่ามันต้นใหญ่มากนะครับ อ่ะท่านไหนสนใจนะครับก็ ทักเข้ามาได้นะครับช้าหมดก่อนนะครับก็เอาไปปลูกทำต้นพันธุ์กัน ส่วนพวกนี้ก็รอเวลาหน่อยเนาะกำลังกำลัง ปิดผลนะครับ อ่ะไปแล้วนะครับคลิปนี้มาขายของโดยเฉพาะ โอ้โหอีลอกนะครับเห็นไหม ต้นไม้เราก็อยู่อย่างนี้ไปข้างล่างก็เป็นอีลอกนะครับผมก็พยายามจะกระจายพันธุ์ให้ได้ทั่วทั้งสวนนะครับแบบนี้ เก็บขายได้ เก็บกินได้ปลูกครั้งเดียวนะครับกินกันยาวๆแต่ว่ากว่าจะโตอย่างนี้ก็ใช้เวลาสามปีนะครับโดยประมาณถ้าปลูกจากเมล็ดนะครับช้าหน่อยแต่ก็โอเคนะครับ ดูดิ